ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างเมืองแปลงบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ รายการสร้างเมืองแปลงบ้านเป็นรายการทางการเมือง ที่นำเสนอแนวทางหลักการหลักวิชา อันจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ เพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความไพบูลย์ของประเทศและเกิดสันติภาพที่ถาวร วันนี้กับผมสมรบุญสกะเป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับ รายการได้รับเกียรติ จาก ท่านผู้นำและท่านผู้ที่ อาสาแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยการที่ท่าน ได้เซอร์เวย์สอบถามประชาชนมาแล้วก็ถามพรรค ที่พรรคก็รับภาระนี้มา สอบถามรัฐบาลต่อไปโดย วิธีหนึ่งก็คือผ่าน โทรทัศน์ของเราเลยนะครับ คือท่านแรกคือท่าน ดอกเตอร์อโนไทย
ดวงดารา
ดวงดาราสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับหัวหน้าพรรคไทยธรรม
หัวท่านเป็น
หัวหน้าพรรคไทยธรรมครับ
อ้าววันนี้พรรคไทยธรรมมามาท่านหัวหน้าพรรคมา
ครับ ครับผม
ถามว่า
ครับ
มันก่อนผมไม่เห็นด็อกเตอร์
ครับ
เอ่อ วันนี้มาเห็นด็อกเตอร์เข้านี่
ครับ
เป็นมาเป็นไปอย่างไรครับ
ครับก็กราบเรียน พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับในรายการ สร้างเมืองแปลงบ้านด้วยความเคารพครับวันนี้กับผมดร.โนไทยดวงดาราหัวหน้าพรรคไทยธรรมนะครับ กราบขอบพระคุณทางรายการนะครับที่เชื้อเชิญนะครับให้มา ออกรายการทีวีนะครับมาพูดคุยนะครับปัญหาเรื่องร้องเรียนชาวบ้านแล้วก็ปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับจะนำไปสู่การแก้ไขหรือนำเสนอแนะนะครับให้รัฐบาลนะครับได้ไป มีแนวคิดแนวทางในการ แก้ไขหรือว่านำเสนอต่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
โอ้ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าพรรคของประชาชน
ครับผม
ได้รวบรวมข้อมูลรวบรวมสิ่งที่ประชาชนได้ประสบพบเห็น
ครับ
แล้วก็รวมศูนย์มาสู่พรรค
ครับ
ซึ่งอันนี้ครับมันเรียกว่า พรรคของมวลชน
ครับ
พรรคที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
อยู่กับชาวบ้าน
ครับ
<coughs> อยู่กับ ผู้ที่มีปัญหาอะไรต่างๆนานาเอา
ครับ ครับวันนี้ก็ ได้รับเกียรตินะครับจากทางรายการวันนี้กับผมดรโนไทยดวงดาราหัวหน้าพรรคไทยธรรมวันนี้มากับท่านอาจารย์ทนาย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นะครับ
<laughs> คนต่อไปนะครับ
ครับ
ผมจะแนะนำให้
ครับผม
ท่านหัวหน้าพรรคดี เอาไว้เดี๋ยว เอาคำถามประชาชนนะ
ครับ
ท่านที่สองนะครับท่านเป็นเลขาธิการพรรค
ครับใช่ครับท่าน
หรือเปล่า ก็แสดงว่าพรรค หัวหน้าแล้วก็ก็ secretary general secretary นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์
ครับ ครับ
สองคนนี้ก็เป็น <coughs> ความสมบูรณ์ขององค์การพรรคก็คือท่านอาจารย์ทนายวิรุธ
ครับ
วิศรุต
ครับผม
นะครับ ครุฑไกรวัน
ครับ
ไต้หวันครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
ก็ท่านทนายนี่ รับผิดชอบเป็นเลขาธิการพรรค
ครับผม
ก็มีหน้าที่ยังไงบ้างครับที่
ครับ
เราได้
ก็ก็ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นมีหน้าที่ ดูแลนะครับแล้วก็ เสนอนโยบายนะครับที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพื่อให้เข้ามาเป็น เพื่อพรรคที่มีมติเพื่อจะเป็นนโยบายของพรรคนะครับแล้วก็ดำเนินการตามที่หัวหน้าพรรคมอบหมายนะครับส่วนใหญ่ก็ในจะในเรื่องของเข้าไป สอบถามความสารทุกข์สุขดิบของประชาชนว่ามีปัญหาอย่างไรแล้วต้องการความต้องการของประชาชนนี่คืออะไรนะครับเพื่อจะมากำหนดนโยบายนะครับกำหนดนโยบายเพื่อที่เราจะ เข้าถ้าหากเราเข้าไปทำงานในในสภาเนี่ยเราจะผลักดันนโยบายเพื่อสร้างนโยบายเนี่ยให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนได้ได้เป็นรูปธรรมที่แท้จริงและสามารถเข้าถึงประชาชนได้ซึ่งนโยบายของพรรคเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีมีหลายนโยบายมากนะครับแต่ว่าเรายังคิดว่ายังมีนโยบายอื่นๆอีกที่ยังเราจะต้องกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ
โอ้เป็นเรื่องที่ ได้เลขาธิการพรรค ที่หนุ่มแล้วก็ไฟแรง
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่อันเนี้ย สร้างสรรค์ไปจับใจจริงๆแต่ผมจะเรียนว่าบ้านเมืองเราเนี่ยชอบ
ครับ
สรุปว่า เลขาธิการพรรคหรือ General Secretary นะ ของ Political Party นะ
ครับ
เป็นแม่บ้าน
ครับ
ความจริงแล้วนะครับเลขาธิการพรรคเนี่ยหมายถึง เป็นหลักในการกุมนโยบายขององค์การพรรค ที่สำคัญ
ครับ
ไม่ใช่แม่บ้านแม่บ้านนั้นเขาเรียกว่าสำนักเลขาธิการ
ครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าของสำนักเลขาธิการ
ครับ
คือมีเลขาธิการพรรคแล้วนะต้องมีหัวหน้าหรือมีคณะ เลขาธิการอันนั้นแหละก็เป็นแม่บ้าน
จะมี ผู้อำนวยการพรรคครับ
เออผู้อำนวยการพรรค
ไปเราพรรคไทยธรรมเรามีผู้อำนวยการพรรค
ผู้อำนวยการพรรคด้วย
ครับโดยท่านสุทธินันท์วัตตรดีท่านเป็นผู้อำนวยการพรรคของพรรคไทยธรรมอยู่
อ๋อ เออนั่นแหละนั่นแหละนี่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 เพราะงั้น
ครับ
ความสำคัญมันอยู่ที่เลขาธิการพรรคที่ บัญชาทุกอย่าง
ครับ
ครับเอาละเราได้รู้จักพรรคไทยธรรมซึ่งในสถานการณ์ที่ยังไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็มาพบกับพี่น้องประชาชนเสียบ้าง ท่านหัวหน้าครับ
ครับผม
ท่านดอกเตอร์อโนไทยดวงดาราครับ ผมจะเรียนว่า สิ่งที่ ในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันและสิ่งที่ประชาชนกังวลมากที่สุดนั้นนั่นคืออะไรครับ
คือวันนี้เราต้องยอมรับว่ากระแสรัฐบาลที่ ภายใต้การนำของท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีใน รัฐบาลปัจจุบันนะครับก็มีนโยบายเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเกี่ยวกับ ที่เป็นกระแสสังคมตอนนี้ก็คือดิจิตอลวอลเล็ต ทางพรรคไทยธรรมเองก็ลงพื้นที่นะครับจัดประชุมนะครับสาขาต่างๆแล้วก็ พบพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ได้รับนะครับ คำถามมากมายเกี่ยวกับ การแจกเงินของรัฐบาล
เอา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 อันแรกเลย
นะครับ ครับในเรื่องของ
ครับ
ทำไมจะต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ตนะครับวันนี้พรรคไทยธรรมเองก็มีข้อกังขา โดยเฉพาะผมนะครับดร.โนไทยดวงดาราหัวหน้าพรรคไทยธรรมนะครับ มีคำถามหลายคำถามที่อยากจะถามรัฐบาลนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การใช้จ่ายนะครับ ซึ่งรัฐบาลนะครับออกมาตรการนะครับเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าโทเค็นนะครับ วันนี้นะครับคำถามแรกเลยก็คือ รัฐบาลกู้เงินนะครับหรือใช้เงินนะครับเพื่อ ส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นโดยการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบนะครับ การอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิด ฟันเฟืองในการขับเคลื่อนของ การค้าการขายในธุรกิจต่างๆทีนี้ คำถามของ ผมและพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ถามเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมจะต้องแจกเป็นดิจิตอลวอลเล็ตหรือโทเค็นด้วย เพราะอะไรนะครับ
ทำไมไม่ แจกแบบตระกูลเงินบาทถูกไหม
เพราะวันนี้นะครับเพราะวันนี้ รัฐบาลเองนะครับภายใต้แกนนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องอัด เม็ดเงินเข้าไปนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจเม็ดเงินใช่ การอัดเม็ดเงินถูกต้อง แต่วันนี้ธกสท่านจะไปเอาเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรงบประมาณปีหกแปดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจัดสรรปันส่วนไว้เพื่อเอามาแจกพี่น้องประชาชน
คือสองสองปีงบประมาณ
ครับ
แล้วก็ ธนาคารธกส
ใช่ครับ
รวมแล้วห้าประมาณห้าแสนกว่าล้านอ่าอ่า
ห้าแสนล้านอ่า ผมถามท่านอาจารย์
เอามาเป็นเงินบาทเอามาเป็นเงินบาทใช่ไหม
ถูกต้องครับเอาเงินจากธกสมาเป็นโทเค็นหรือเปล่าครับ
อ่า
ก็ก็เปล่า
ก็ก็เปล่า <laughs> ใช่
เป็นเงินบาท
เออ
เอางบประมาณของชาติที่จัดสรรปันส่วนไว้
ครับ
เอามาเป็นเงินบาททำไมต้องแปลงเป็นโทเค็น
เอาเขาก็ประกาศนโยบายนี่ตั้งแต่ตอนหาเสียงว่าจะให้เงินเป็นดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
แถลงต่อรัฐสภาว่าจะนำเงินนี้ให้หนึ่งหมื่นบาทเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
ครับ
ทันทีแต่ป่านนี้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ ครับโอเคละในการสร้างเงื่อนไขทุกทุกทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนไขอันนี้ผมทราบและเข้าใจรัฐบาล ว่าจะต้องมีการสร้างเงื่อนไขโดยการที่แรกบอกแจก สิบหกปีขึ้นไปเดี๋ยวนี้มาปรับเรื่องของรายได้เรื่องอันนั้นไม่อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเป็นวิธีการที่ดีเพื่อที่จะได้ พุ่งเป้านะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจนแต่มันมีคำถามว่าไอ้โทเค็นของท่านที่เป็น stable coin เนี่ยที่คุณจะทำเนี่ย ผมมองไปลึกกว่านั้นครับท่านอาจารย์ด้วยความเคารพ
เชิญครับเชิญครับ
ผมมองว่ามันเป็นรัฐซ้อนรัฐ รัฐซ้อนรัฐแบบไหนครับ
อือฮึ
วันนี้ เราใช้เงินตรา
ตระกูลบาท
ตระกูลบาท
ครับซึ่งมีมา
รูป
หลายร้อยปีแล้ว
พระเจ้าอยู่หัว อยู่ด้านหน้า
ครับ
อยู่ด้านหลัง
อ่าก็เป็น
เป็นธนบัตรก็ดีเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทก็ดี
ครับครับ
ที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายโดยรัฐบาลไทย แต่วันนี้รัฐบาลกำลังจะทำรัฐซ้อนรัฐเพื่อหาอำนาจ ในการครอบ เศรษฐกิจอีกในเรื่องของการยกดิจิตอลวอลเล็ตขึ้นมาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะใช้เงิน นอกสกุลที่รัฐบาลไม่ได้กำหนด พยายามจะเอาโทเค็นมามีมูลค่า ทำให้เป็น stable coin แล้ว ใช้จ่าย ไม่ cover เช่นวันนี้ได้รับเงินบาทมา คุณก็แจกเป็นเงินบาทเลยสิ ผมเนี่ยสมมติผมอยู่บ้านสมมติอยู่บ้านสามคนอยู่บ้านนอกสามคน ผมได้รับเงินบาทมาผมไม่มีอาชีพอะทุกวันนี้ก็ไม่มีอาชีพสมมติสมมตินะ ผมยังเอาเงินบาทสามหมื่นคนสามหมื่นบาทไปซื้องัวได้สองคู่ ผมมีอาชีพแล้ว เลี้ยงงัว และโทเค็นที่คุณให้มา หรือ digital wallet อะไรที่คุณเรียกกันแล้วแต่เป็นเงินเสมือนจริงคุณเอามาใช้ในระบบ การพัฒนาแบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ คุณจะต้องเอาไปซื้อในช่องทางที่คุณกำหนด
ครับ
ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีหลายมหภาคหลายภาคส่วนการซื้อขายและบริการก็ดีการใช้บริการก็ดีการนำไปชำระหนี้ตามกฎหมายก็ดีการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีหลายวิธีการ หนี้เบาก็กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าจ่ายหนี้เดิมไปแล้วเงินได้ใหม่มาก็สามารถไปใช้ฟันเฟืองในตลาดได้
ครับ
ถูกไหมลดภาระค่าน้ำค่าไฟ ลดค่าเทอมลูกลดต่างๆการใช้แบบนี้ถึงว่าจะเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจมหาภาคในทางเศรษฐศาสตร์ที่แท้จริง
ก็ ก็นี่เป็นสิ่งที่ท่านหัวหน้าเนี่ยได้รับ ความการร้องเรียนมาจากประชาชนแล้วก็
มีหลายคำถาม
เป็นนโยบายอ่าอ่าอ่าคำถามเอาต่อไปเลยครับ
แล้วก็เป็นความ มันเป็นความมุ่งหมายที่ผมอยากจะถามรัฐบาลโดยพรรคไทยธรรมเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ วิธีการที่สอง อำนาจสิ่งต่างๆเนี่ยวันนี้รัฐบาลต้องยอมรับว่ารัฐบาล เข้ามาเป็นรัฐบาลผสมกุมพยายามกุมอำนาจ เพื่อให้การขับเคลื่อนรัฐบาลเดินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ ก็เป็นเรื่องของการทำงานของท่านแต่ถ้าเรื่องการเงินการคลังการที่คุณจะนำเงินนะครับ เงินตราของประเทศซึ่งเป็นความ มีผลบวกและลบในวงกว้าง ครับเพราะว่ามันเป็นเงินกู้มันเป็นเงินสำรองจ่าย ซึ่งเป็นเงินในอนาคต วันนี้การกำหนดกลุ่มเป้าหมายต้องชัดเจน สองการกระตุ้นฟันเฟืองเศรษฐกิจต้องเป็นรูปแบบของวงกว้าง
ครับ
ผมไม่ได้ชื่นชมรัฐบาลลุงตู่คราวที่แล้ว แต่รัฐบาลลุงตู่ผมว่าทำดีกว่านี้ วันนี้คืออะไร
อ่ายังมีแอปพลิเคชัน
มีแอปพลิเคชัน เที่ยวด้วยกัน
อ่า
คนละครึ่ง การมีส่วนร่วมในภาคการกระตุ้นที่แท้จริงต้องมีการขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
ครับ
วิธีที่สองการพัฒนาวันนี้มีแอปอยู่แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนรัฐบาลอาจจะไม่ใช้แอปเป๋าตัง
แต่แอปก็ยังอยู่นี่
แอปก็ยังอยู่
<laughs> ครับของธนาคาร
วันนี้เราลืมไปหรือเปล่าว่าประเทศไทยมีแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ของธนาคาร
ยี่สิบ ปีอยู่
อันนั้นดิ
อันนี้เราลืมไปหรือเปล่า
คือ อยู่อยู่ในรัฐธรรมนูญชัดเจนอ่าครับ
ยังอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
อยู่ครับอยู่ทั้ง
พอเปลี่ยนถ่ายรัฐบาลปุ๊บเปลี่ยนแนวคิดนี่แหละครับปัญหาที่จะทำให้เกิดการพัฒนา
ขัด
เป็นประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศกำลังพัฒนาแบบนี้เรื่อยไปเพราะอะไรครับเพราะเปลี่ยนรัฐบาลทีการคิด เปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนรูปแบบใหม่
ครับ
ผมเข้าใจว่า รัฐบาลใหม่ก็อยากจะโชว์ผลงานใหม่ๆแต่เราอย่าลืมว่าการโชว์ผลงานใหม่ๆมันเดิมทำจากของเดิมได้ต่อยอดและส่งเสริมสนับสนุนได้ วันนี้มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วทำไมต้องไปคิดสร้างแอปใหม่ทำไมต้องไปทำโทเค็นใหม่
ต้องต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นหลายหมื่นล้านนะ
ใช่และโทเค็นที่ของคุณทำจะหน้าตาเป็นยังไง มีรูปอะไรเป็นรูปเหรียญโทเค็นเป็น
อ่าฮะ
stable coin แบบไหน ใครตอบคำถาม
ไม่ยอมชี้แจงว่างั้นไม่ยอมชี้แจง
อันนี้ยังไม่มี ชี้แจงในข้อมูลเบื้องต้นเลยว่าเฮ้ยวันนี้คุณจะทำ
ครับ นะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งดีอะไรที่พี่น้องประชาชน ได้ผมสนับสนุนนะที่พูดนี่ก็ยังสนับสนุนอยู่นะว่าต้องแจก
แล้ว
เพื่อให้เกิดการพัฒนาเกิดการขับเคลื่อน
อ่า กระตุ้นเศรษฐกิจ
และการกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนได้มี ค่าใช้จ่ายลดภาระต่าง
เอาละ เอาละนี่นี่คือคำถามที่ยังมีอีกที่ประชาชนแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาท่านหัวหน้าสักนิดหนึ่ง
ๆยังมีอีก ครับผม
ให้ท่านเลขาธิการเนี่ย ที่ มีกฤษฎีกาบ้างมีปปชบ้าง มีผู้ว่าแบงก์ชาติบ้าง ที่ออกมา ไม่เห็นด้วย
ให้ความเห็น
ให้ความเห็น
ครับ
ทีนี้ท่านเป็นนักกฎหมายอยู่แล้วเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย
ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
มีคำถามจากประชาชนว่า ทำได้ไหมผิดกฎหมายไหม มีสิทธิ์ติดคุกไหมเชิญครับ
ครับ คืออย่างนี้นะฮะนโยบายเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ อย่างอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดแล้วว่าเอ๊ะทำไมเวลาไปกู้เป็นเงินบาท ทำไมจะต้องแปลงเป็นเงินดิจิตอล แล้วก็เงินดิจิตอลเนี่ยเวลาไปจับจ่ายใช้สอย นะครับแม่ค้าพ่อค้าเขาก็มีต้นทุนนะครับเขาต้องแปลงกลับมาเป็นเงินบาทเพื่อจะไปซื้อสินค้ากลับมาเป็น ทุนรอนในการขายสินค้านั้น อันนี้การแปลงกลับไปกลับมาเนี่ยมันเกิดช่องโหว่เกิดช่องทางทุจริตเยอะแยะและค่าเงินดิจิตอลกับค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมันผูกติดกันมันเงินบาทมันยังมีขึ้นลงนะ นะครับขึ้นลงว่าไอ้เปิดอ่าใช่
ตอนตอนนี้ตอนนี้เงินบาทอ่อน
อ่าแล้วแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยมันมันจะมีสถานะอย่างไรเนี่ย ยังเป็นที่ถกเถียงและเป็นข้อสงสัยของประชาชนนะครับแล้วก็การนำเงินดิจิตอลเนี่ยไปใช้จ่ายเนี่ย อ่ามันก็ใช้จ่ายอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกมันไม่ครอบคลุม คืออาจจะไปไปอย่างเช่นอาจจะไป ซื้อของได้กับพวกเจ้าสัวที่ตอนนี้ว่าเอ๊ะเจ้าสัวคนนี้ก็ยิ้มแล้วเออเท่านั้น
เท่านั้นไม่ชำระหนี้ไม่ได้
อาจจะไปร้านค้าทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่เปิดแอปไม่เปิดอะไรเนี่ยนะครับก็ก็ก็
ไม่ได้ นี่ปีใหม่จะเสียค่าเทอมก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันเหมือนว่าเอามาใช้ในวงจำกัดซึ่งซึ่งมันมันถามบอกว่ามันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมยังมองว่า ยัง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 ไม่มั่นใจนะว่าจะ
แล้วเรื่องกฎหมายท่านเท่าที่ดูเป็นยังไงบ้าง
คือคืออย่างนี้นะ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ขบวนการเนี่ย มันยังความผิดมันยังไม่เกิด เพราะว่าปปชนะครับถ้าเกิดมีการทุจริตนะครับเขาถึงจะมีอำนาจนะครับมีอำนาจเข้าไป ไต่สวนสอบสวน
เอาปปชเอากฤษฎีกา
กฤษฎีกาเนี่ยนะครับมีหน้าที่ให้ความเห็นส่วนใหญ่นี่แต่ถ้าหากเห็นว่ากฎหมายเนี่ยนะครอบคลุม กำกวมหรือเป็นเป็นลักษณะเหมือนไม่ชัดเจนก็จะส่งส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความ
เอาก็ก็
นะมีหน้าที่ในหน้าที่ที่จะชี้แจงหรือ
อันนี้ด้านท่านผู้ว่าการธนาคารหรืออดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
มีความเห็นในทำนองว่ามันไม่ถูกต้องเหมือนท่านหัวหน้าว่าเนี่ย
คือคือคืออย่างนี้นะฮะผู้ว่าเนี่ย ถ้าถ้านับตามกฎหมายนะก็เป็นจำเลยคนหนึ่งเลยนะครับถ้าหากถ้ามีความเห็น
โอ้
ว่าถ้าเกิดไอ้กรณีเกิดการทุจริตขึ้น
ครับ
นะครับมีการทุจริตหรือกระทำความผิดขึ้นผู้ว่านี่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่จะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
เดี๋ยวไอ้
ครับ
เรียกว่า ภาวะเงินบาทค่าต่างๆมันผันแปรไปเดี๋ยวเศรษฐกิจล่มแล้วฮะห้าแสนล้านนี่มันจากสามล้านล้านเนี่ยมันหนึ่งในหกอ่ะ
ใช่ ครับครับครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ไม่ครอบเอ่อไม่ครอบคลุมหรือไม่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 สามารถที่จะตอบ ปัญหาให้ประชาชนเข้าใจนะว่ามันถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรเนี่ยนะครับผมเห็นว่าอนาคตอนาคตนี่สุ่มเสี่ยงที่จะกระทำผิดกฎหมายได้
สุ่มสุ่มเสี่ยงนะอ้าวทีนี้กลับมาที่ท่านหัวหน้าอีกอะ
สุ่มเสี่ยงครับ
ครับ
ประชาชนเขาขวากมาสองสามเรื่องที่ผมฟังมาแล้วเลยไม่ต้องสรุปหรอกมันเห็นประจักษ์ชัดเจน
ครับ ครับ
ยังมีอะไรที่ท่านหัวหน้าเห็นว่าสิ่งนี้ มันเป็นนโยบายพิเศษที่ไม่ไม่ถูกไม่ต้องสมควรจะทำอย่างไรครับ
คือวันเนี้ย คือการกระจายเงินเนี่ย ในการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจไปสู่พี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นสิ่งดีครับ แต่วิธีการมันต้องชัดเจน ผมสงสงสัยในขั้นตอนหรือหรือโปรเซสเนี่ยในกระบวนการที่เราจะ แจกเงินเนี่ยเราจะแจกเงินด้วยอะไร แล้วแจกแบบไหน แจกทีเดียวเลยไหม แล้วทำไมต้องกำหนดระยะเวลาหรือต้องกระตุ้นให้มันเกิดฟันเฟืองหกเดือนเลยคุณต้องใช้ภายในหกเดือนเพื่อให้มันเกิดสะเก็ดฟูบเหมือนไฟไหม้ฟางเลยเหรอ อาจจะดีแค่หกเดือนเหรอ
อันนี้ อันนี้อันหนึ่งก็ เรียกกันว่าระยะเวลาที่จะให้เศรษฐกิจเปลี่ยนผ่านนี่ หกเดือนเองใช่ไหมไม่ใช่สี่ปีที่รัฐบาลอยู่
ครับ ครับ คือวันนี้เราต้องมา มามองว่ามุมไหนได้มุมไหนเสีย วันนี้เราต้องเราต้องเราต้องชั่งน้ำหนัก หลายๆหลายๆด้านว่าวันนี้ การทำแบบนี้ มันดีมากหรือมันดีน้อย
เอาละ
รัฐบาลควรทำรีเสิร์ช
อันนี้ถามรัฐบาลเขาก็ ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนนะ
ครับ
เขาก็พยายามจะประชุมหลายครั้งหลายรอบจนข้อสรุปพรรคร่วมรัฐบาลอะไรก็คงจะมีรีเสิร์ชทางท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ย
ครับ
แต่ท่านไม่ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีนะ
ครับ
ท่านก็รับผิดชอบอยู่เนี่ยมีรัฐมนตรีท่านใหม่ มารับผิดแล้วท่านนายกก็ลอยตัวไปเป็นนายกอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เออมันก็ไม่แน่ว่าจะออกมาได้
ครับและที่สำคัญเนี่ยกราบเรียนท่าน อาจารย์ กราบเรียนท่านอาจารย์ทนายวิศรุตคุณกวันท่าน เลขาธิการพรรคไทยธรรม วันนี้ผมดรโนไทยดวงดาราผมว่าผมผมมุมมอง ไปไกลกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือเรื่องของการที่ รัฐบาลจะทำปฏิรูปรัฐซ้อนรัฐ ผมคิดไปไกลถึงขนาดนั้นว่ายังไง วันนี้รัฐบาลพยายามจะกุมอำนาจเป็นรัฐบาลเบ็ดเสร็จ
ถูกในทางการเมืองหมายถึงเป็นรัฐอีกรัฐหนึ่ง
ใช่
ที่ที่กุมรัฐนี้
ในเมื่อกุมรัฐแล้ว
อ่าฮะ
สองจะกุมอำนาจทางด้านการเงินอีก
เศรษฐกิจอยู่ในกำมือผูกขาด
ถูก
โมโนโพลีเลยนะ
วันนี้ ถ้าคุณทำดิจิตอลวอลเล็ต ให้มันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่อง fact ผมถามคำเดียวว่า เหรียญโทเค็นของคุณรูปร่างล่าตาเป็นยังไง
ก็ก็น่าจะบอกประชาชนได้
คุณออกหรือยัง
เออ
คุณออกรูปแบบหรือยัง เราใช้เงินบาทมีพระเจ้าอยู่หัว
แต่มีเงินโทเค็น
เป็นตาสัญลักษณ์ในการใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายอยู่ในธนบัตรก็ดีอยู่ในเหรียญกระสาบต่างๆก็ดี
มีพญาครุฑอยู่
ถูกไหม
<laughs> ครับ
มีรูปแบบว่านี่คือการชำระหนี้ตามกฎหมายภายใต้รัฐบาลไทย
เอาละก็เป็นอันว่า ท่าน ขวากไปถึงรัฐบาลให้ตอบเมื่อไหร่
วันนี้ต้องเร่งตอบ
ฮะ
วันนี้ต้องเร่งตอบกับผมดร.โนไทย นุราลาหัวหน้าพรรคไทยธรรม ฝากรายการ สร้างเมืองแปลงบ้านในช่อง PEACE TV นะครับถามไปยังรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะนี้ซึ่งกำกับดูแลเศรษฐกิจโดยชอบด้วยกฎหมายทุกประการนะครับ ท่านต้องตอบผมตอบพี่น้องชาวบ้าน ตอบสังคมนะครับให้ทุกคนนะที่มีส่วนได้เสียหรือ stakeholder ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นพี่น้องประชาชนเนี่ย หายข้อกังขา
เอาละ
ในเรื่องเหรียญต่าง
ก็ยื่นยื่นอัลติเมตัมเลย
ๆครับ
ว่า
เหรียญ currency digital digital wallet ที่คุณจะเอามาใช้เนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า อ่า ให้ ให้ชี้แจง
ชี้แจงเลยทำแบบไหน
เอาสมมุติว่าเขาไม่ได้ชี้แจงในเวลาพอสมควรนะทนายก็ต้องพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
ในเวลาพอสมควรเนี่ยท่านหัวหน้ามีมาตรการอะไรที่จะจัดการสิ่งนโยบายเหล่านี้
ไม่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมเป็นพรรคการเมืองเหมือนกันเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
อ่า อ่า อืม
ในการหาเสียงรณรงค์
อืม
รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ผมมีทนายหลายคนมีมือดีอย่างอาจารย์ทนายวิศรุตคุณไกรวัน ผมฟ้องรัฐบาลแน่ครับ
อ๋อฟ้องรัฐบาล
ผมฟ้องแน่นอน
ครับ
ถ้าคุณทำให้ประเทศนี้
รัฐบาลรัฐบาลเตรียม
ทุกท่าน
รับคำฟ้อง
ที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลวอลเล็ต
ครม. หรือผู้เกี่ยวข้องนะ
ทุกทุกท่านไม่เว้นเพราะทุกท่านมีส่วนได้เสียในการคิดกรอบบางนโยบายและนำไปปฏิบัติ
เอาละเอาละ โอเคโอเคท่านต้องฟ้องก็ถามว่าพร้อมที่จะฟ้องหรือเปล่าท่านเลขาธิการพรรคครับ
ครับผม
ครับคืออย่างนี้นะฮะเราเป็นพรรคการเมืองเราก็คือเอ่อเป็นองค์กรของประชาชน เราเราก็สามารถที่จะเอ่อเป็นเป็นผู้เสียหายถ้ากรณีที่ นโยบายนี้ สร้างความเสียหายกับให้กับประเทศชาติและประชาชนเนี่ยเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์นี่คือภาษีของประชาชน
เอาละเอาพร้อมที่จะฟ้อง
นะครับ ครับ
นอกจากฟ้องแล้วท่านหัวหน้าเนี่ยยังมีมาตรการอื่นไหม เช่น ออขอประชามติประชาชนระดมสรรพกำลังให้ประชาชน เอ่อเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ถูกไม่ต้องรัฐบาลสมควรลาออกอะไรทำนองนี้มีอีกไหมครับ
วันนี้ผมเชื่ออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ด้วยความเคารพ
ครับ ครับ
วันนี้สังคมโซเชียล
อืม
ในเรื่องของการกระจายข้อมูลข่าวสารวันนี้ผมว่า ไปเร็ว วันนี้ถ้าสังคมมองว่ารัฐบาลทำไม่ได้และทำผิด ผมว่าคราวหน้าเขาก็ไม่มีที่นั่งเหมือนกัน
เอาละอันนั้นคือ ไม่สามารถที่จะรับรองโดยประชาชนอีกแล้ว
ใช่ครับ
จากผ่านการเลือกตั้ง
ครับ
ทีนี้ หัวหน้ามาวันนี้นะครับ เอ่อมา เสนอเรื่องนี้ซึ่งผมฟังแล้วเนี่ย กล้าพูดกล้าคิด
ครับ
ผมจะถามท่านหัวหน้าว่า สิ่งที่สิ่งที่ไม่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านหัวหน้าจะมีมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยนะ ท่านหัวหน้าเนี่ย มีนโยบายที่ถูกเนี่ย แต่ชี้แจงประชาชนเพิ่มเติมยังไงครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใช้เวลาหลายนาที
อ้าวไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อน
ไม่ไม่เบรกเพราะว่ามันหมด
หมดเลยหมดเวลาเลยใช่ไหมครับงั้นทิ้งท้ายไว้เลยว่า
ครับ ครับหมด อ่าทิ้งท้ายทิ้งท้าย
วันนี้ครับพรรคไทยธรรมนะครับ ก็ ฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านครับด้วยความรักนะครับ พรรคไทยธรรมนะครับ ยืนข้างพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆมิตินะครับ
นี่คือสัญญาประชาคม
วันนี้พรรคไทยธรรมนะครับจะทำนะครับและนำผลประโยชน์ทุกภาคส่วนนะครับที่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ จะเร่ง จัดการดำเนินการนะครับเพื่อให้ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ
วันนี้มันเหมือนไอติมครับ
ครับ
ออกมาแล้วละลายหมด ครับวันนี้พรรคไทยธรรมโดยเฉพาะ ผมดร.โนไทยดวงดาราหัวหน้าพรรคไทยธรรมขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
ให้ให้สัญญาในนามพรรคเลยนะ
ครับในนามพรรคเลยครับ
ท่านเลขาธิการก็
วันนี้ท่านเลขาธิการพรรคก็อยู่ด้วยกัน
พร้อมพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อประชาชนนะ
ครับ
ครับครับครับ
ครับก็
เราจะขับเคลื่อนนะครับนโยบายนะครับต่างๆแล้วก็เป็น
กับเพื่อน
สภาที่อยู่นอกสภาด้วยนะครับที่จะขับเคลื่อน
ก็เขาเขาเขาตั้งรัฐซ้อนรัฐได้เราก็ตั้งสภาซ้อนสภาได้
ใช่ครับเราต้องช่วยกันตรวจสอบครับวันนี้
ท่านหัวหน้าพูดดีนะ
เราต้องยอมรับว่าหัวหน้าในแต่ละหัวหน้าพรรคการเมืองวันนี้ท่านใดจะทำอย่างไรเราไม่ทราบแต่ถ้าพรรคใดทำปุ๊บเราจะเป็นกระบอกเสียงและเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจะทำทุกอย่างเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ผลประโยชน์สูงสุด
โอเคครับครับ
ครับผม
ก็
ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับเรียน ท่านรัฐบาลนะครับได้ฟังเสียงของดร.อโนไทยดวงดารากับท่านเลขาธิการวันนี้นะครับรีบชี้แจงตอบคำถามด่วนโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยซึ่งไม่ย้าย กระทรวงนะ
ครับ
ท่านทำมาตั้งเจ็ดเดือนแล้วนี่ช่วยชี้แจงหน่อยในเวลาพอสมควรไม่เช่นนั้นแล้ว
ครับ
กับผมก็คิดว่าสิ่งที่พรรคได้สัญญากับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
นะครับว่าจะต้องทำให้มันถูกให้ต้องเนี่ย ก็จะได้รณรงค์กันต่อไป
ครับท่านอาจารย์ครับ
ก็เป็นว่าผมหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้
ครับ
ดีใจที่ได้เห็นพรรคของประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อก็ขอบคุณท่านดร.อโนไทยดวงดาราและก็ท่านเลขาธิการ
ครับ
ครับ ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราได้นำเสนอ ความเห็นของประชาชนผ่านพรรคและคำสัญญาจากท่านหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคว่าจะพิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน อย่างเต็มที่และจะดำเนินมาตรการต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมขอกราบขอบคุณ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามรายการนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นกับผมพร้อมทั้งผู้ร่วมรายการ ขอลาท่านผู้ชมท่านฟังด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ